ดูเรื่องของพี่กับน้องกันหน่อยนะคะพ่อแม่หลายท่านที่มีลูกมากกว่า1คนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะบอกว่าให้เหตุผลว่ามีน้องให้เขาอีกคนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้เป็นเพื่อน
จะได้มีเพื่อน
มีเพื่อนเล่นกัน
กันมาเล่นกันช่วยเหลือกันนะคะคุณผู้ชมอ้าวที่บอกว่ามีน้องให้พี่ได้เป็นเพื่อนเล่นกันเนี่ยจริงหรือเปล่าอ้าวพิสูจน์ด้วยคลิปต่อไปนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะน้องอ่ะ
ไม่มีใครเล่นเหรอ
<laughs> พี่อยากเล่น อันแรกเลยคือน้องโตไม่ทันเป็นเพื่อนเล่น อันที่สองน้องมาหลับใส่อีก ทำยังไงได้อยากจะเล่น
ในคลิปเนี่ยจริงๆมันจะมีเสียงนิดนึงของคุณแม่คุณแม่บอกว่าอย่าไปทำอะไรน้องนะเหมือนแบบเหมือนนี่
เหมือนว่าไปปลุกน้องทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แม่เพิ่งได้การปล่อยวางเด็กคนนี้ได้นอนลงไปนิดเดียว
ใช่ก็คือไปปลุกน้องขึ้นมาเล่นด้วยน้องไม่ตื่นยิงใส่เลยรัวยิงแบบนี้เลยนะคะหลายคอมเมนต์นะก็มาแซวว่าแบบน้องลูกน้องตื่นมาเลี้ยงพี่ก่อนลูก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแหมรัวปืนไม่ยั้งแบบนี้เสียงดังขนาดนี้น้องร้องแน่ๆเพราะว่าในคลิปเนี่ยจะมีเสียงปืนมันไม่ได้มีแค่แสงไงเสียงมันจะแบบ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบรัวปืนอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าน้องเนี่ยไม่ได้หลับรอให้พี่ยิงด้วยนะเขาตื่นมาด้วยแต่ไม่มีร้องสักแอะเลยนะคะตื่นมาให้พี่ยิงแบบอารมณ์ดีอะไรเงี้ยหลายคนก็จะอู้น้องอารมณ์ดีจังเลยนะคะแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องอีกแง่มุมนึงนะขออนุญาตฝากคำเตือนไว้ด้วยความเป็นห่วงนะคุณผู้ชมบางทีเนี่ยพอน้องโตขึ้นพอรู้ภาษาหรืออาจจะต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เล็กๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่าปืนผาหน้าไม้เนี่ยปืนที่หนูเล่นเนี่ยมันเป็นปืนของเล่นนะลูกนะแต่ว่าถ้าไปเจอจริงๆเนี่ยแบบนี้ไม่ได
แต่น้องก็ดีเวอร์ อ่ะ โอ้ ไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะไปเห็น
้จะไปหยิบไปจับ
เราไม่รู้ว่าพลาดพลั้งวันใดวันหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ต้องสอนให้รู้ว่าการไปยิงใครเนี่ยมันเป็นการใช้ความรุนแรงและที่สำคัญมันผิดกฎหมายนะลูก
ครับ ครับ
นะคะ